ความฝันอยากมีบ้านสวน สไตล์รีสอร์ทบนที่ดินกว่า 3 ไร่ ติดเนินเขาธรรมชาติมาถึงแล้ว พาชมบ้านสวนในฝันของใครหลายคน พื้นที่ติดเขาเหมาะสำหรับคนที่หลงรักความเงียบสงบ และต้องการที่พักผ่อนในบรรยากาศธรรมชาติ พร้อมบ้านพักตากอากาศ 350 ตารางเมตร โรงเก็บของและโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ ทั้งยังมีบ้านพักคนงาน มีสวนผลไม้กว่า 500 ต้น รวมถึงมะม่วง มะขาม มะละกอ และเสาวรส ที่ดินรอบรั้วคอนกรีตสูง เพิ่มความเป็นส่วนตัวอย่างมาก ที่อยู่ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี 18110 ถนนซอยสำนักสงฆ์เขาพะเนียง ตรงข้ามบ้านไม้สักรีสอร์ท ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3222 แก่งคอยบ้านนา รายละเอียดภายในที่ดิน บ้านพักตากอากาศ 1 หลัง พื้นที่ใช้สอยกว่า 350 ตารางเมตร โรงเก็บของขนาดใหญ่ 400 ตารางเมตร โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ 200 ตารางเมตร บ้านพักคนงาน 3 หลัง ห้องน้ำ 3 ห้อง หม้อแปลงไฟฟ้า 160 kVA 3 เฟส บ่อบาดาล 2 บ่อ ระบบผลิตน้ำประปาใช้เอง แปลงไม้ผลกว่า 500 ต้น ทั้งมะม่วง มะขาม มะละกอ ลำไย พุทรา เสาวรสเป็นต้น กิ่งพันธุ์มะขาม 6 สายพันธุ์ บนพื้นที่กว่า 3 ไร่ รั้วคอนกรีตรอบที่ดิน ความเป็นส่วนตัวสูง สถานที่ใกล้เคียง อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย อ่างเก็บน้ำห้วยมวกเหล็ก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม คุณเอิร์ธ 063 228 5766 096 839 9751 Line ID EARTHEDDE เว็บไซต์ www.thaipropertyinvestor.net.